สวัสดีครับ ผมพรชัยกาบบัว อาสาพัฒนา โครงการพัฒนาชุมชนนำโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ได้ดำเนินแนวทางตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระยะที่ 2 สร้างวัฒนธรรมการปลูกพืชผักประจำครัวเรือน ครับวันนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนผักปลอดสารพิษหมู่ที่ 5 บ้านถนนเหล็กตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปลงนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแปลงผักตัวอย่างในการที่เป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ประจำตำบลตามโครงการสู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ จึงได้ต่อยอดแผนปฏิบัติการ 90 วัน โดยการบูรณาการร่วมกับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์ สู่โคกหนองนาโมเดล โดยการนำนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจากโครงการดังกล่าว มาร่วมพัฒนาพื้นที่สวนผักปลอดสารพิษ ให้เป็นจุดเรียนรู้ภายในชุมชน สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ชาวบ้าน ได้ปลูกพืชผักสวนครัวนำไปรับประทาน และจำหน่ายเพื่อหารายได้ไว้ใช้ภายในครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ขวัญขวัญใจอรมูล เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ สมาชิกนคตนะคะ มาช่วยกันขุด ทำแปลงนะคะ เพื่อปรับพื้นที่คือสวนผักนะคะ ก็ที่ทำหลักๆเลยก็จะมีพรวนดินนะคะ ขุดแปลงเพื่อเอาไว้เพาะกล้าปลูกพืชผักสวนครัว โดย หลักๆที่ทำแต่ละส่วนก็จะแบ่งเป็นเอาไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะ ได้มีส่วนร่วมด้วยในการลงมาช่วยกัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักเพื่อเอาไว้ใช้ในครัวเรือน หรือว่าจะเป็นการปลูกเพื่อเอาไว้ใช้ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อนำไปขายอะค่ะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ เราจะปรับปรุงพื้นที่นะคะ ให้เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีปลูกพืชผักสมุนไพรเอาไว้แบบช่วยให้ชาวบ้านได้เก็บนำไปกินได้ตามภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ทั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนยังได้ให้นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อเป็นแบบอย่างและประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อต่อยอดแผนปฏิบัติการ 90 วันระยะที่ 2 มากยิ่งขึ้น ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่สุวรรณสายสมุทรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านถลุงเหล็กที่อนุญาตให้ทางพวกเราได้ใช้พื้นที่ในการถ่ายทำนะครับ นอกจากนี้ทางพัฒนาชุมชนยังขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ทุกครัวเรือนร่วมกันปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพช.โดยการปลูกพืชผักอย่างน้อย 10 ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ชุมชนของเรานะครับ อย่าลืมปลูกผักกันนะครับ นอกจากนี้ใครที่จะต้องการติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์จากทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ก็เข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจได้ทางแฟนเพจ Facebook และ YouTube สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือพิมพ์ไปได้เลยครับ